ผับหลอน ในตรอกมืดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ มีผับเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษซ่อนตัวอยู่ มันไม่มีป้ายไฟนีออน ไม่มีเสียงเพลงกระหึ่มออกมาจากประตู มีเพียงแค่แสงไฟสลัวลอดผ่านหน้าต่าง และป้ายไม้เก่าคร่ำครึที่เขียนว่า The Last Round นักดื่มที่ผ่านไปมาไม่เคยสังเกตเห็นมัน เว้นแต่คนที่ถูกเลือกเท่านั้น ในคืนหนึ่งที่ฝนโปรยปราย อิดชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เพิ่งถูกไล่ออกจากงานและกำลังดื่มเบียร์กระป๋องสุดท้ายอยู่ข้างถนน ได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งที่ปลิวมาติดตัวเขา มันเป็นบัตรเชิญที่ดูเก่าแก่ มีตราประทับสีแดงคล้ำเป็นสัญลักษณ์รูปแก้วแตก คืนนี้ฟรีหนึ่งดริงก์ที่ The Last Round เขาไม่รู้ว่าผับนี้อยู่ที่ไหน แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นจากกระดาษ เขาก็เห็นตรอกแคบๆที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน อิดเดินเข้าตรอกนั้นไปด้วยความอยากรู้ ประตูไม้เก่าๆเปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง กลิ่นเหล้าเก่าและบุหรี่ลอยคลุ้งภายในห้องสลัวๆ มีเคาน์เตอร์บาร์ไม้แกะสลัก และลูกค้าจำนวนหนึ่งนั่งจิบเครื่องดื่มอย่างเงียบงัน ที่มุมห้องมีชายชราหนวดเคราครึ้มจ้องมองเขา ก่อนจะผายมือไปที่ที่นั่งตัวหนึ่ง นั่งก่อนสิ คืนนี้ดื่มฟรีแก้วแรก เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากบาร์เทนเดอร์หญิงสาวที่มีดวงตาคมกริบแต่ไร้วี่แวว ของการมีชีวิต เมื่ออิดรับแก้วเหล้ามาดื่ม เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกแล่นผ่านร่าง ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว และทันใดนั้น เขาก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในผับอีกต่อไป แต่กลับไปยืนอยู่ในอดีตของเขาเอง คืนที่เขาสูญเสียใครบางคนไป เสียงหัวเราะคิกคักของลูกค้าคนอื่นๆในผับดังแผ่วเบา บางคนพูดคุยกันด้วยภาษาที่อิดไม่เข้าใจ ขณะที่บางคนดูเหมือนจะเป็นเพียงเงาร่างมัวๆที่นั่งดื่มเบียร์เงียบๆ โดยไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ที่อีกมุมหนึ่งของผับ มีชายหนุ่มใส่ชุดสูทเปื้อนเลือดกำลังกระซิบกระซาบกับหญิงสาวในชุดราตรีที่ดูเหมือนชุดจากยุคหลายสิบปีก่อน พวกเขามองอิดด้วยสายตาประหลาด ก่อนจะหันกลับไปพูดคุยกันต่อด้วยเสียงแผ่วเบาที่ฟังคล้ายเสียงกระซิบของวิญญาณ อิดกวาดตามองรอบๆผับ บรรยากาศภายในดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แม้ขนาดห้องจะเล็ก แต่เมื่อมองไปยังความมืดเบื้องลึกสุดของห้อง กลับเห็นเงาคนจำนวนมากกว่าที่จะเป็นไปได้ เหมือนว่าผับนี้ไม่มีที่สิ้นสุด อิดเริ่มสังเกตว่าลูกค้าคนอื่นๆในผับนี้ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาล้วนเป็นคนที่ยังถูกพันธนาการด้วยความทรงจำที่ไม่อาจปล่อยวาง และทุกคนมีเหตุผลที่ถูกพามาที่นี่เหมือนกับเขา เมื่อเขาหันกลับไปมองบาร์เทนเดอร์ หญิงสาวนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความมืด อีกแก้วไหม เธอถามพร้อมรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นมิตรนัก อิดเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองจมลึกลงไปในบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ มันเป็นเพียงแค่ผับธรรมดา หรือเป็นสถานที่ที่มีไว้เพื่ออะไรบางอย่างกันแน่ อิดพบว่าผับนี้ไม่ได้เสิร์ฟเครื่องดื่มธรรมดา แต่มันเป็นเหล้าที่ทำให้เขาติดอยู่ในห้วงเวลาของอดีต ถ้าเขาไม่หาทางออกก่อนหมดคืนนี้ เขาอาจไม่มีวันได้ออกจากที่นี่อีกเลย เขาพยายามลุกขึ้นและเดินไปที่ประตู แต่ขาของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างฉุดรั้งไว้ ลูกค้าคนอื่นๆในผับเริ่มหันมามองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นรอบตัว เขาเริ่มเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่ผับธรรมดา แต่มันคือสถานที่ที่เก็บรวบรวมวิญญาณของผู้ที่ไม่อาจหลุดพ้นจากอดีต อิดต้องตัดสินใจ เขาจะหาทางหนีออกที่นี่ หรือจะกลายเป็นลูกค้าประจำของ The Last Round ไปตลอดกาล